แก เวลาที่คนร้ายเป็นคนในครอบครัว มันสยองเนอะแต่แบบมันจับพิรุธได้อยู่แล้วป่ะ มันมีนักธุรกิจหนุ่มชาวอังกฤษคนหนึ่งเว้ย ชื่อสตีเวนเรียกสตีฟแล้วกันนะ สตีฟโดนยิงตุยคาเตียงไปเลยเว้ย แม่ของสตีฟก็คือเสียใจมากแล้วแบบจับมือใครดมไม่ได้อะแต่แม่ของสตีฟสงสัยลูกสะใภ้มากเว้ย คุณเป็นคนทำสตีฟตุยหรือเปล่า ไม่
No, he was my perfect husband
เขาเป็นสามีที่ดี ที่สุดของฉัน ฉันมีลูกสองคนกับเขา
Like I have two kids and
เขา
he was my
เป็น ผู้ชายที่ดีที่สุดของ ฉัน
the best man I ever have.
แม่ของสตีฟก็คือรู้ทั้งรู้แต่ไม่มีหลักฐานเว้ย แล้วแม่สตีฟให้สัมภาษณ์คือมันเป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดมาก คือแม่บอกเองเลยนะว่าโทษประหารก็ยังน้อยไปเลยอะแม่ของสตีฟก็ไปจ้างนักสืบอิสระให้มาตามสืบเองเลยเป็นเวลา 2 ปีเต็มเพื่อเอาลูกสะใภ้ไปขึ้นศาลให้ได้ ความพยายามของแม่ก็สำลิดผลแก แม่จับลูกสะใภ้ขึ้นศาลจนได้ เล่าให้ฟังก่อนลูกสะใภ้ก็คือเมียของสตีฟใช่ปะชื่อเอเวลินเป็นชาวฟิลิปปินส์ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน เรื่องของสตีฟกับเอเวลินนี่เหมือนเป็นนิยายน้ำเน่าเลยนะแกที่กลายเป็นจริงเอเวลินก็คือเกิดในเกาะเล็กๆที่ฟิลิปปินส์เว้ยซึ่งห่างไกลความเจริญมากคือแบบไม่มีน้ำไม่มีไฟไม่มีระบบสุขลักษณะอนามัยอะไรใดๆเลยจนนี่คือจนจริงๆนะแกสภาพความเป็นอยู่คือแย่มากแกคิดเอาละกันว่าญาติอะมาถามเอเวลินที่ยังเป็นเด็กตัวเล็กๆว่าเนี่ยโตขึ้นอยากเป็นอะไรหรอเอเวลินก็ตอบว่าหนูอยากทำงานในบาร์เพราะจะได้แต่งงานกับฝรั่ง มันดูเหมือนเป็นทางเลือกเดียวที่จะหลุดออกจากความจนตรงนั้นได้อะแก แล้วพอเอเวลินอายุ 13อะแกทุกอย่างก็เป็นไปอย่างที่ตั้งใจไว้เว้ยเอเวลินก็เดินทางมาในเมืองแองเจลิสคล้ายๆพัทยาแต่อยู่ในฟิลิปปินส์ที่นี่ก็จะเป็นบาร์ที่มีเด็กสาวมาทำงานเพื่อที่จะส่งเงินไปให้ที่บ้านนะเว้ยบางคนอะแกเด็กถึงขั้นอายุแค่ 12 ปี แต่ก็ต้องโกหกอายุตัวเองเพื่อมาทำงานอะและแกเชื่อป่ะค่าจ้างต่อวันน่ะได้วันละ1เหรียญแกประมาณ 35 บาท แล้วถ้าเด็กคนไหนยอมมีอะไรกับลูกค้าเว้ยก็จะได้ 5 เหรียญก็คือ 170 บาท ซึ่งถ้าเกิดใครโชคดีมากก็จะมีเจ้าชายขี่ม้าขาวมาช่วยซื้อตัวให้หลุดพ้นออกจากวงจรนี้เว้ย แล้วเอเวลินก็เป็นหนึ่งในคนที่โชคดีคนนั้นน่ะ คือสตีฟเป็นเด็กหนุ่มชาวอังกฤษที่แบบไม่แก่ด้วยนะหน้าที่การงานดี ถูกส่งให้มาทำงานในฮ่องกงใกล้ๆฟิลิปปินส์เพราะฉะนั้นช่วงเสาร์อาทิตย์อะตามประสาหนุ่มโสดจ้าวันหยุดอะไรเงี้ยนางก็บินมาเที่ยวพัทยาก็คือไอเมืองแองเจลิสที่ฟิลิปปินส์นี่แหละทำให้นางได้มาเจอกับเอเวลินเว้ยพอนางเจอเอเวลินนางก็ตกหลุมรักแบบ love at first sight แบบเทพนิยายทันทีทันใด นางก็จัดการฟาดเงิน17,000ป้าบให้ที่บาร์เว้ยซื้อตัวเอเวลินออกมาไม่ต้องให้มาทำงานที่บาร์อีก แล้วนางก็พาเอเวลินไปเที่ยวไปเดทไปดินเนอร์ด้วยกัน เหมือนเป็นหญิงสาวธรรมดา คือโชคดีมากแบบมากเอาดีๆ แกดูดิ พามาอยู่ด้วยเลย เอเวลินก็บอกที่บ้านเลยว่าเขาเจอผู้ชายที่ดีรวยฝรั่งแล้วไม่แก่ด้วยประเด็นคือไม่แก่แถมแบบใจดีสุดๆตามใจทุกอย่าง ส่วนแม่สตีฟตอนแรกที่รู้ว่าก็ผิดหวังนิดหน่อยว่าทำไมไปเอาผู้หญิงในบาร์วะอะไรเงี้ยแต่แม่ให้สัมภาษณ์เองเลยนะว่าเห็นเด็กสาวที่ทำงานในบาร์แบบนั้นนะคือเหมือนเขาเข้าใจชีวิตและเข้าใจสภาพความเป็นอยู่ว่าเออมันน่าเห็นใจจริงสตีฟอะเขารู้สึกได้ช่วยชีวิตคนคนหนึ่งถึงแม้มันจะเป็นแค่คนเดียวในบรรดาผู้หญิงหลายคนก็ยังดีอะไรเงี้ยแก แม่เนี่ยเอาดีๆคือสัญชาตญาณแม่คือไวมากคือแม่เห็นอยู่แล้วว่าเอเวอลินเหมือนไม่ค่อยรักสตีฟจริงๆอะเหมือนสตีฟพยายามจะจับมือเอเวอลินหลายทีแล้วเอเวอลินก็เหมือนอารมณ์แบบเบียดออกไม่อยากให้จับอะแกแล้วแกดูเอเวอลินแบบว่าหยุดหยุดบอกให้หยุดถ่ายไง
It's enough.
แต่สตีฟเว้ยก็คือหลงรักเอเวอลินมากแล้วก็ขอเอเวอลินแต่งงานแกเชื่อป่ะวันที่ขอแต่งงานนะเอเวอลินคืออ่านคำสาบานยังไม่ได้เลยเพราะว่าเอเวอลินไม่ได้เรียนหนังสือแกเขาอ่านหนังสือไม่ออกเลยตัดภาพมาที่ศาล
ถ้าให้นึกถึงสตีฟตอนนี้ ฉันคิดได้แต่ว่า
Why?
ทำไมเขาเป็นคนดีนะ เขาดี
He's so nice.
หลังจากที่สตีฟกับเอเวอลินแต่งงานกันใช่ปะก็มีลูกด้วยกัน2คนเว้ยลูกสาวแล้วก็ลูกชาย แล้วก็ย้ายมาอยู่ในแองเจลิสด้วยกันอยู่ใน area ที่แพงที่สุดสร้างบ้านหลังใหญ่โตเลยนะ ไม่ใช่แค่นั้นนะแกสตีฟยังเลี้ยงดูครอบครัวของเอเวอลินทั้งครอบครัวเลย ก็คือในหมู่บ้านน่ะมีครอบครัวเอเวอลินอยู่ครอบครัวเดียวที่มีบ้านอิฐเว้ยทั้งคู่ก็จะกลับไปเยี่ยมครอบครัวประมาณปีละครั้งแล้วแม่สตีฟก็บอกว่าทุกครั้งที่กลับไปอะแกก็คือโคมไฟหายหม้อหุงข้าวหายหมอนหายเตียงหายอะไรเงี้ยทุกอย่างที่สามารถขนด้วยมือได้จะหายไปหมดแต่เอเวอลินก็คือแค่บอกสตีฟว่าไปซื้อใหม่กันเถอะซึ่งสตีฟก็ไม่ได้อะไรอะแม่เห็นก็แบบ <sighs> นะนอกจากนี้นะแกสตีฟก็ยังให้เงินเดือนเอเวอลินอีกเดือนละ 30,000 บาทเอาไว้ใช้เว้ยแถมเอเวอลินนะแกไม่ต้องเลี้ยงลูกเองเลยเพราะว่าสตีฟจ้างแม่บ้านพี่เลี้ยงเด็กมาให้นางเว้ยจนกระทั่งแบบแม่ของสตีฟก็พูดว่าเอเวอลินขี้เกียจไปหรือเปล่าคือนอนทั้งวันนางไม่ต้องทำอะไรเลยจริงๆและแกเชื่อป่ะสตีฟตอบว่าอะไรอ๋อไม่ต้องเพราะว่าเอเวอลินอะเป็นเจ้าหญิงของผม มึงคือเจ้าหญิงแบบนั่งเฉยๆได้เลยค่ะขนาดเจ้าหญิงเขาก็ส่งงานนะเว้ยสตีฟนี่ไม่ควรมีคนเดียวนะควรจะมีสตีฟเยอะๆไปทำงานในบาร์กันไหมแก นอกจากเอเวอลินจะไม่ทำงานแล้วนะนางยังแบบติดหรูฟุ้งเฟ้ออ่ะคือเพื่อนมาเล่าให้ฟังเลยว่านางเปลี่ยนไปเว้ยเวลาคุยก็จะคุยแต่เรื่องเงินอวดโน่นอวดนี่แล้วก็ออกแนวดูถูกคนอื่นเว้ยคือตอนนี้ชีวิตของเอเวอลินแบบดีมากเลยดีมากแต่เหมือนแบบนางอาจจะไม่ชินนะเป็นคนใฝ่ต่ำปะนางแอบไปมีชู้เว้ยกับพี่ยามในเมืองนั้นสตีฟเริ่มสังเกตเห็นแล้วว่าเงินในบ้านมันหายไปแล้วมีครั้งหนึ่งที่สตีฟฝากเงินค่าเทอมลูกไว้กับเอเวอลินผ่านไปนานมากมีวันหนึ่งสตีฟก็ไปรับลูกที่โรงเรียนดีกว่าขอโทษครับผมมารับลูกลูกคุณชื่ออะไรคะชื่อเจสสิก้าครับไม่มีคนชื่อเจสสิก้าอยู่ที่โรงเรียนนี้นะคะ คือนางอ่ะไม่เคยเอาลูกไปโรงเรียนที่สตีฟบอกเลยก็คือเอาไปที่ไหนไม่รู้แต่ไม่ใช่ที่นี่สตีฟก็คือโกรธมากยื่นคำขาดซึ่งคำขาดก็คือแบบ เธอจะต้องเลิกกับชู้และเอาเงินที่ขโมยไปมาคืนให้ครบเธอจะต้องไปทำงานหรือไปเรียนหนังสือก็ได้อะไรก็ได้ไม่งั้นก็หย่ากันแล้วก็กลับไปทำงานในบาร์เหมือนเดิมเอเวอลินก็ไม่ทำอะไรสักอย่างถึงขั้นสตีฟก็ไปปรึกษาเพื่อนสนิทเว้ยเฮ้ยมึงทำไงดีวะเมียไม่ยอมทำสักอย่างเลยอะมึงระวังนะเว้ยเขาว่าอยากได้สมบัติมึงเฮ้ยไม่มีใครมาทำอะไรฉันหรอกฉันน่ะมันเป็นไข่ห่านทองคำแต่มึงก็รู้ไม่ใช่หรอจุดจบของไข่ห่านทองคำมาโดนผ่าท้องตุยนะ <laughs> สตีฟก็คือคุยเล่นหัวเราะกับเพื่อนนะแกใครจะไปคิดว่านิทานสอนใจจะกลายเป็นเรื่องจริงไปได้ หารู้ไหมว่าเอเวอลินและพี่ยามกำลังวางแผนเชือดห่านทองคำอยู่แล้ววันสังหารก็มาถึงวันนั้นน่ะสตีฟไปทำงานที่มะนิลาเว้ยก็คือเมืองหลวงของฟิลิปปินส์ใช่ปะเอเวอลินกับพี่ยามก็นั่งรถสะกดรอยตามไปพอรู้ว่าสตีฟพักที่ตึกแถวนี้ใช่ปะเอเวอลินก็รออยู่ในรถตอนกลางคืนให้พี่ยามขึ้นไปจัดการยิงแฟนตัวเอง สตีฟก็คือตุยคาเตียงเว้ย ไม่มีหลักฐานนะแกว่าเอเวลินอยู่ในรถอะไรใดๆทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนไม่รู้เรื่องอะไรเลย แม่ของเอเวลินก็คือไม่ยอมแพ้จ้างนักสืบจนกระทั่งเอาเอเวลินไปขึ้นศาลที่ฟิลิปปินส์จนได้ และวันนี้ก็เป็นวันตัดสินชะตาชีวิตของเอเวลิน และโทษสูงสุดของฟิลิปปินส์ก็คือประหารชีวิตหรือผูกคอนะแกน่ากลัวมาก คุณมีชู้กับยามใช่ไหม ไม่ เราไม่ได้เป็นอะไรกันนั่นฉันไม่รู้ทำไมคุณถึงคิดกับพวกเราอย่างนั้น เอเวลินก็คือไม่ยอมรับทุกข้อกล่าวหา ซึ่งแกเชื่อป่ะหลักฐานทุกอย่างที่ได้มาก็คือได้มาจากคนใกล้ตัวในชั้นศาลก็คือฝั่งเอเวลินนะไม่มีญาติมาเลยสักคนแกแม้กระทั่งพ่อแม่ของเอเวลินเองอะนะแล้วมันตลกมากแกเอเวลินอะมีแค่ทนายใช่ปะก็เลยถามทนายว่า ที่ผ่านมาแพ้กี่คดีชนะกี่คดี ผมเคยทำแค่2เคสเองเพิ่งเคยทำมา2คดีเองเหรอแล้วแพ้หรือชนะผมแพ้ทั้ง2เคส สุดท้ายเอเวลินก็โดนตัดสินจำคุก 40 ปีนะทุก คน
Guilty beyond reasonable doubt.
คุณแม่พอใจหรือยังที่เอเวลินชดใช้ความผิดตามกฎหมาย ฉันไม่ได้ยินดีกับการที่ลูกสะใภ้ฉันจะต้องเข้าคุก ยังไงลูกชายฉันก็ไม่มีวันกลับมา ฉันไม่เคยยินดีที่เอเวลินจะถูกเข้าคุก
Evelyn go to prison.
ก่อนจะไปอะแม่สตีฟก็คือต้องการจะเข้าไปคุยกับเอเวลินแบบก็คืออยากได้คำขอโทษอะความรู้สึกผิดอะไรใดๆ ยืนขึ้นเอเวลิน
Stand up, Evelyn.
ยืนขึ้นแล้วคุยกับฉัน
Stand up and talk to me, Evelyn.
เอาแว่นออก
Take off those glasses.
มองฉัน
Look at me.
ลูกสาวเธอร้องไห้หาเธอ
Your daughter cries.
ลูกชายเธอร้องไห้หาเธอ
Your son cries for you.
ลูกๆต้องการแม่
They want their mommy.
แต่เธอไม่ต้องการเขา
You don't want
หนูต้องการลูก เธอไม่ต้องการเขา แม่ก็รู้ว่าหนูต้องการลูก เธอจะทำให้ฉันเชื่อได้ยังไง เกิดอะไรขึ้นกับสตีฟหนูไม่รู้ แม่ก็รู้ว่าหนูไม่ได้อยู่กับสตีฟ เกิดอะไรขึ้นกับสตีฟตอนสตีฟตุยหนูไม่ได้อยู่ด้วย หนูไปโรงพยาบาลตอนที่รู้ ตอนมีคนโทรมาแจ้ง ตอนนั้นหนูก็ร้องไห้ แต่คนยิงเป็นชู้ของเธอ เป็นชู้ของเธอ หนูไม่เคย หนูไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเขา ต่อให้หนูตายวันนี้เลย หนูมีรักที่ดี หนูมีลูกๆที่น่ารักในชีวิต สตีฟเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดในชีวิต
The best man in my life. It is mine.
เด็กโง่เอเวลินเธอมันโง่
หนูไม่ได้ทำอะไรผิด
สตีฟรักเธอ ฉันก็รักเธอ ลูกๆรักเธอ แต่ดูสิ เธอทำอะไรลงไป
หนูไม่ได้ทำอะไรสตีฟ
เอเวลินก็คืออยากได้คำสารภาพแล้วก็อยากได้คำขอโทษความรู้สึกผิดอะไรใดๆ ซึ่งแบบ
แม่มองตาหนูก็รู้ถ้าหนูโกหกอ่ะ
ฉันก็อยากให้ทั้งหมดเป็นเรื่องโกหกเอเวลิน
Was a lie, Evelyn.
ถ้าเปลี่ยนแปลงได้ ฉันก็ไม่อยากให้มันจบแบบนี้ ฉันเอารูปมาให้เธอดู นี่รูปคุณแม่ร้องไห้จากลูกสาว เป็นบ้านที่พวกเราอยู่ด้วยกัน พ่อแม่ลูก
Is Jessica, Mummy and Nana.
ลูกสาวเธอน่ารักมาก ลูกชายก็น่ารักมาก รู้ไหม ฉันไม่เคยโกรธเธอเลย แต่ฉันเสียใจ เสียใจที่เราเคยมีวันดีๆด้วยกัน
Some happy days.
ขอบคุณที่
ดีแล้วนี่
นี่เคยเป็นครอบครัวของเธอ ฉันจะส่งรูปลูกๆของเธอมาให้ ลูกๆจะได้รู้ว่าเขามีแม่ที่น่ารัก และพวกเขาจะเป็นลูกของเธอตลอดไป
ฝากดูแลลูก
แน่นอน ฉันไปแล้วนะ จะยืนขึ้นลาฉันหน่อยไหมเอเวลิน ไม่เหรอ โอเค ฉันไปละ
Dear Evelyn.
ถึงเอเวลินศาลตัดสินว่าเธอมีความผิดฆาตกรรมสามีตัวเอง โดยความช่วยเหลือจากชู้รักของเธอ สตีฟให้เธอเป็นเจ้าหญิงของเขา และเขาก็รักเธอมาก เธอเป็นผู้หญิงชั่วร้ายที่ไม่คิดถึงชีวิตที่เธอทำลายไป เธอยอมสังเวยชีวิตคนในครอบครัวของตัวเอง เพื่อแลกกับความรักที่เธอมีให้กับชู้เพียงชั่ววูบเธอเอาลูกชายฉันไป ฉันก็เอาลูกชายเธอมา และลูกสาวเธอ สักวันพวกเขาจะถามว่าทำไม ทำไมแม่ถึงใจร้าย ทิ้งเราไป และฆ่าพ่อของพวกเรา ฉันจะมีความสุขกับลูกๆของเธอ พวกเราจะมีช่วงเวลาดีๆด้วยกัน และจะไม่คิดถึงเธอ ฉันจะไม่มีวันยกโทษให้เธอ และจะไม่มีวันเจอเธออีก คอมเมนต์ก็มันมากค่ะทุกคน ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะชื่นชมคุณแม่ของสตีฟมากเลยว่าแบบเฮ้ยขนาดลูกของตัวเองโดนขนาดนั้นนะยังมีเมตตาแบบเมตตาขั้นสุด ในขณะที่ก็มีส่วนหนึ่งนะที่บอกว่าแม่สตีฟแบบ fake มันก็มีรายละเอียดอยู่ในนั้นนะที่เราไม่ได้เล่าจริงๆแล้วแม่สตีฟเนี่ยขัดขวางการแต่งงานของสตีฟกับเอเวอลินนะแต่ว่าสตีฟยืนยันว่าเอเวอลินคือแม่ของลูกของเขาเลยเขารักเอเวอลินมากเลยก็เลยยอม และแกก็จะสังเกตเห็นในคลิปเวลาที่เอเวอลินแบบพูดกับคุณแม่ก็คือสายตาเขาคือเกลียดกันนะแกมันแบบมันเกลียดกันนะแม่เอเวอลินก็ให้สัมภาษณ์เองนะว่าโทษประหารยังน้อยไปเลยอะไรเงี้ยคือคงสับสนตามภาษาคนสูญเสียแหละเขาก็มองว่าแม่ก็ไม่ใช่นางฟ้า แต่ว่าเขารู้ว่ามันมีการถ่ายทำสารคดีก็เลยแสดงให้ตัวเองออกมาเป็นบทแบบนั้นอะไรเงี้ยเอาจริงๆแม่สตีฟนี่ตอนจ้างนักสืบใต้โต๊ะฉ่ำนะจ๊ะจ่ายหมดจ้าพ่อแม่พี่น้องญาติเอเวอลินคือมาอยู่ฝั่งแม่สตีฟหมดเลยแกคือแบบแพ้อำนาจเงินนะชาวเน็ตบางส่วนนะก็มองว่าสตีฟก็ไม่ใช่พ่อพระขนาดนั้นหรอกผู้ชายดีๆที่ไหนอยากจะไปเที่ยวบาร์ผู้หญิงแบบนั้นแถมสตีฟก็เคยพูดเองว่าเอเวอลินไม่มีวันทิ้งเขาไปหรอกเพราะว่าเอเวอลินขาดเขาไม่ได้ก็คือสตีฟคล้ายๆกับใช้อำนาจเงินน่ะควบคุมเอเวอลินนั่นแหละแล้วเรื่องในครอบครัวแกมันก็เป็นเรื่องที่แบบไม่มีใครรู้รายละเอียดจริงๆอ่ะคนในเน็ตก็สงสัยว่าทำไมสตีฟต้องตั้งรกรากอยู่ในเมืองแองเจลิสคือในเมืองพัทยาแกคือสตีฟเองก็ชอบเที่ยวเล่นอะไรอย่างนี้ตั้งแต่แรกหรือเปล่าเอเวอลินก็ต้องแบบจำใจก้ำกลืนนะแกเพราะว่าแบบไม่มีตังค์ <laughs> แล้วก็ไปไหนไม่ได้ไม่มีความรู้อ่านหนังสือไม่ออกหรือเปล่า ส่วนเราในฐานะคนไทยที่พอจะเข้าใจสังคมฟิลิปปินส์ที่ใกล้ๆเคียงกันนะบอกก่อนนะว่าเอเวอลินก็คือผิดนะไม่ได้หมายความว่าไม่ผิดนะเรารู้สึกว่าฝรั่งอะเขาไม่เห็น dark side ของความจนคือฝรั่งอะเขาจะมองว่าดูสิเอเวอลินน่ะเลวมากเลยขนาดในชั้นศาลนะยังไม่มีคนในครอบครัวสักคนมาเลยเราอะกลับมองว่าครอบครัวของเอเวอลินใช้เงินซื้อได้หมดเอาจริงครอบครัวของเอเวอลินที่ไม่มา support เอเวอลินในชั้นศาลเพราะผดุงความยุติธรรมหรอเพราะไม่เห็นด้วย มากๆที่เอเวลินทำสตีฟตุยเหรอ หรือว่าโดนแม่สตีฟซื้อไปแล้ว หรือว่ายังพึ่งอำนาจเงินจากแม่สตีฟอยู่ เกรงใจแม่สตีฟเลยไม่ไปที่ชั้นศาลทั้งๆที่เอเวลินเป็นคนที่เสียสละให้ครอบครัวอยู่ดีกินดีใช่ไหม มันมีรายละเอียดอีกเว้ย คือเขาว่าไปสัมภาษณ์พ่อแม่ของเอเวลินว่าเฮ้ยเนี่ยตอนที่เอเวลินอายุ 13อ่ะต้องออกไปทำงานแล้วนะ พ่อแม่ก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยยังเด็กไปไม่ควรไปทำงาน คืออันนี้คือที่เขาให้สัมภาษณ์ในสารคดีถูกปะความเป็นจริงมันเป็นไปได้ไหมที่แบบเออไปทำงานเถอะไม่มีจะกินแล้วอะไรเงี้ย เออคือเรารู้สึกว่ามันมีdark side ของความจนอยู่ที่เงินสามารถที่จะทำให้คนในครอบครัวเป็นศัตรูกันได้เลยอะและเนื้อเรื่องมันยังมีอีก เอเวลินเนี่ยสามารถที่จะพาผู้ชาย 3 คนชู้รักพี่ยามใช่ปะเพื่อนพี่ยาม อีกคนนึงที่สมรู้ร่วมคิดอะเป็นสามีของน้องสาวนะแก เออทำไมถึงสามารถโน้มน้าว 3 คนนี้ให้ไปยิงสตีฟได้ เอเวลินแค่พูดว่าทำเถอะ ถ้าเกิดสตีฟตุยอะเงินทั้งหมดจะมาอยู่กับฉันเพราะฉันเป็นภรรเมีย แก เอาจริงคนในครอบครัวของเอเวลินน่ะก็เลวไม่ต่างกันหรอกนะ แต่เวลาสัมภาษณ์ก็คือโอ้น้องสาวไม่น่าทำอย่างนี้เลยทำไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ I cannot imagine if Evelyn could get away with it. แกลองนึกสภาพนะ ถ้าเกิดแบบเอเวลินไม่โดนจับได้อะเราเอเวลินรวยขึ้นมา จะมีคนในครอบครัวเอเวลินคนไหนหรอ ที่แบบยืนหยัดไม่เอาตังค์แบบเธอทำผิดนะ เธอจะต้องเข้าคุก No no way no เอาเป็นว่าทุกคนคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ก็คอมเมนต์กันอยากให้ทุกคนแบบมีหลายๆมุมมองนะ หวังว่าจะชอบเรื่องนี้กันนะคะ ไม่เครียดมากไว้เจอกันเรื่องหน้าไปละ